สวัสดีครับผมออฟนะครับ AOBVenture นะครับวันนี้เห็นผมอยู่ตรงนี้คุ้นๆกันใช่ไหมครับมันถิ่นผมเองนะครับที่ MBKcenter ชั้น สี่ นะครับวันนี้พามาบุกถิ่นผมนะครับจะพาไปชมอีกร้านนะครับที่เป็นร้านเด่นที่ MBK อีกร้านนะครับจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมตามมาเลยครับ อ้าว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 เห็นอย่างนี้ใช่แล้วครับ AOB Mobile ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำร้าน AOB ว่าเขาทำ service อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพนักงานกันครับผมมอสครับเชิญหน่อยครับ
อ่าครับผม
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องมอสนะครับ ก็คือเป็นร้านขายของผมเองนะครับก็คืออยู่มานานแล้วน้องมอสจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับร้าน
ครับครับ
AOB นะครับว่ามี
อ่าใช่ครับ
service อะไรบ้างอ่ะมอสไล่มามี service อะไรบ้างที่ร้าน
ก็หลักๆเลยก็คือทางร้านเนี่ยก็รับซื้อขายเครื่องปกติอยู่แล้วครับผมเครื่องใหม่เครื่องมือสองบริการซ่อมครับผมการซ่อมติดฟิล์มหรืออะไรก็คือครบวงจรเลยในร้านเรานะครับผม
มือหนึ่ง
มือหนึ่งใช่ครับมือสอง
มือสองมี
turn ได้ครับซื้อใช้ขาย
เออ
turn อย่างเงี้ยครับผม
รับซื้อทั้งมือหนึ่ง
มือหนึ่งและมือสอง
รับซื้อทั้งมือสอง
ใช่ครับผมได้หมดครับสินค้ามือสองก็มีอย่างเงี้ยครับผม
ได้หมด ได้
gadget ก็มีพวกเคสนะครับพวกเคส
อืม
accessory อย่างรุ่นใหม่ๆพวก สิบสาม สิบสาม Pro Max ก็มีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรอบเครื่องนะครับผมเคสพวก
มีหมดเลย
ยู เอ จี เคสดังๆเนี่ยครับผมทางร้านก็มีเหมือนกัน
คือบางทีอ่ะบางทีเราไม่ได้โชว์เนาะ
ใช่ใช่
ว่ามันมีอะไรบ้างแต่จริงๆอ่ะมีเต็มร้านเลย <laughs> ซ่อนอยู่
ใช่ครับผม มีมีใช่ครับผมก็มาสอบถามขอขอดูได้ครับผม
มีทุกอย่าง ได้ครับแล้วบางคนไม่รู้นะว่าร้านเรามีมีซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม อ่าบางคนไม่รู้ ใช่ครับ ซ่อมมีซ่อม
ซึ่งเราก็ไม่ได้โปรโมทจริงจัง
อ่าไม่รู้จริงจัง
แต่ว่าลูกค้าประจำเขาจะรู้เขาจะวิ่งมาหาเราเลยใช่เพราะว่าอะไรบางตัวเนี่ยมันหายาก
ใช่เราก็จะ service ลูกค้าใช่ service ลูกค้า ใช่ครับหายาก
บางตัวมันเป็นเครื่องนำเข้าเออที่แบบ
เป็นเครื่องนอกค่ะเครื่องนอกเรื่องนี้
ที่อื่นมันไม่มี
เอ แอล บี ก็สั่งมาไว้ service ลูกค้าอ่า
เออเราสั่งมาของเรา
ใช่ครับสามารถ
ก็คือมีนะครับเข้ามาคุยกันก่อนสอบถามราคาได้
สอบถามราคาได้ครับ
โทรมาหรือว่า ไลน์ add มา
ไลน์ add มา
Facebook Chat ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ Facebook แชทได้เหมือนกันครับทางแฟนเพจเลย
แล้วแต่สะดวกแล้วมีอะไรอีกที่เราขายบ้างนะครับ
อ่า ก็หลักๆก็จะเป็นพวกมือมือถืออ่า
มือถือ accessory
accessory เคสฟิล์ม
โอเคนี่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 ที่เขาหากันอยู่
เป็น PlayStation ห้านะครับผมมีเซิร์ฟสเก็ตอ่าอ่าเริ่มต้นพันหกประมาณนี้
ใช่ มี พันห้าพันหกมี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 
พันห้าพันหกนะครับผม
นี่ก็มี
อ่ามีเครื่องจ่ายเจล
นี่
<laughs> ขายยันเครื่องเครื่องจ่ายเจลนะครับเครื่องวัดอุณหภูมิอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ยังมี นี่นี่นี่ทั้งเซตเลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทั้งเซตนี่หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ทางเซ็ต อ่า ใช่สำหรับลูกค้าแบบว่าอยากเอาไปตั้งหน้าออฟฟิศสำนักงานอย่างเงี้ยครับผมก็
เออ ใช่นี่มีมีมี
ก็ค่อนข้างจะเหมาะ
ยังไงสอบถามเข้ามาได้ครับอันนี้เป็นสเตนเลสแท้ด้วยนะ
ตัวเนี้ย สเตนเลสใช่ครับ
ไม่เป็นสนิมอันนี้หินอ่อนแท้เลยนะ
ครับผมเป็นหินอ่อนเลย
นี่นี่นี่ก็เอาเป็นว่า เรามีครบทุก service
อ่าครบทุก service
ก็คือเขาเรียกว่า one stop service
One stop service ใช่มาคือมาซื้อมือถือกับเราเนี่ยก็คือมีทั้งเคสทั้งฟิล์มนะครับมีซิมอินเทอร์เน็ตก็มีซิมอินเทอร์เน็ตอ่า
เอ้ย คือ เออ ใช่ เออเน็ตก็มีก็ให้ความมั่นใจได้ว่าของเราขายราคามาตรฐานนะครับก็คือไม่แพง
มาตรฐานใช่ครับผม
อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะครับ
อ่าครับผม
อ่าก็มีแบบแบบแพงกว่าเขาบ้างหรือว่าถูกกว่าคนอื่นบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเราขายไม่แพงแน่นอนแล้วก็สินค้าได้มาตรฐานนะครับผม
ใช่ครับ อ่า ได้ครับผม
ได้เป็นของแท้ตามที่เราแจ้งเลยนะครับอันไหนอะไรแท้ก็บอกอะไรแท้
ใช่ครับ
อะไรอะไรเทียบก็บอกอะไรเทียบก็คือเราอาศัยหลักการว่า
ไม่ ใช่
ซื่อสัตย์
ใช่ใช่
มีอะไรก็พูดกันตรงๆนะครับแจ้งข้อมูลลูกค้าแบบตรงไปตรงมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ร้านเรานี้ก็เปิดมาประมาณสักสิบแปดปีแล้ว
สิบใช่สิบแปด
มั่นใจได้เลยว่าเราก็ยังอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วไม่ไปไหนนะครับก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับเปิดตั้งแต่ประมาณ
ใช่ครับ
สิบโมงครึ่ง
อ่าสิบโมงครึ่งแต่ก่อน
จนถึงประมาณสองทุ่มปิดทุกวันจันทร์ถ้ามาไม่เจอไม่ต้องตกใจนะ
<laughs>
<laughs> วันนี้เราสองคนลาไปแล้วในนามของเอ
ต้องลาไปแล้วครับผม
โอ บี
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ